ตอนที่ห้าร้อยสิบเอ็ดหลุมใหญ่นั้นคืออะไร ผู้อาวุโสที่สี่มอบปรุงยาเจ้าอีกแล้วหรือ ผู้อาวุโสสามเผยยิ้มเอ่ยคำ ผู้อาวุโสสี่กระแอมไอเผยใบหน้าไม่เป็นธรรมชาติ ข้าเพิ่งพัฒนาสูตรยาใหม่เมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นจึงต้องมีการทดลองหนักมือกันไปบ้าง นี่ก็ไม่ใช่หม้อปรุงยาใบแรกที่เปลี่ยนกระมัง ผู้อาวุโสอีกคนหัวเราะออกมา <laughs> เกรงว่าเจ้าเป็นผู้ใช้งานหม้อปรุงยาได้คุ้มค่าที่สุดแล้ว ที่มิติขายอาวุธสามารถหาหม้อปรุงยาที่ชื่นชอบกันได้ตามสะดวก เหยาซือหยานเผยยิ้ม ถัดจากนั้นคนทั้งเจ็ดจึงเข้ามิติขายอาวุธไปพร้อมกัน ที่นี่มีศิษย์หุบเขาโอสถหลายคนยังอยู่ เพราะเข้ามาก่อน พบเห็นกลุ่มคนอาวุโสปรากฏตัวพวกเขาชะงักงันไปครู่ กระนั้นคนทั้งเจ็ดไม่ใช่สนใจเหล่าศิษย์ที่พบเห็นหน้ากันมาตลอดทาง มิติกว้างใหญ่เพียงนี้ ถึงทำข้าพบเห็นขอบฟ้าใหม่เลยทีเดียว ผู้อาวุโสใหญ่ถอนหายใจ ทั้งยังมั่นคงและมีเสถียรภาพอย่างน่าทึ่ง เหยาฮุยเฉินพยักหน้ารับคำ มือขวาของเขาปรากฏชั้นพลังวิญญาณโปร่งใสเพื่อตรวจสอบสภาพของมิติ มันราวกับถุงมือ มือขวาเหยาฮุยเฉินโบกเล็กน้อย รอยแตกสีดำราวสิบเมตรปรากฏกลางอากาศ กระนั้นเพียงพริบตาก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็ว มิติฟื้นกลับคืนดังเดิม นี่คือการลงมือโดยเหยาฮุยเฉินที่เป็นขอบเขตราชันระดับที่เจ็ด หากเป็นที่ภายนอกไม่มีทางที่รอยแตกจะเล็กได้เพียงนี้ มันพร้อมจะทำลายมิติลงขนาดหลายสิบเมตรได้อย่างง่ายดาย เหมือนว่าเถ้าแก่ใส่ใจมิติแห่งนี้ค่อนข้างมาก เหยาฮุยเฉินกล่าวคำออก กฎแห่งเสถียรภาพของที่นี่เหนือล้ำยิ่งกว่าโลกเบื้องนอกหลายเท่า ผู้อาวุโสคนหนึ่งถอนหายใจออก ก่อนหน้านี้แม่นางเหยากล่าวว่ามิติขายอาวุธสามารถทดสอบการใช้งานหลังซื้อได้ด้วย เถ้าแก่คิดไว้ดีแล้ว ถัดจากนั้นคนทั้งเจ็ดจึงเริ่มมองสำรวจโดยรอบ ก่อนจะพบว่ามันมีหลุมลึกพลังปรโลกคงอยู่ นี่เป็นหนึ่งในคำถามที่ลั่วฉวนถูกถามบ่อย นั่นมันหลุมอะไรกัน เหยาฮุยเฉินจ้องมองหลุมลึกพลังปรโลกด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขารู้สึกได้ถึงอันตรายจากบรรดาผลึกสีครามเหล่านั้น ขนาดทำให้ขอบเขตราชันระดับสูงรู้สึกถึงอันตราย ผลึกเหล่านั้นเหตุใดปรากฏตัวที่นี่ได้ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ผู้อาวุโสใหญ่ขมวดคิ้ว น่าจะเป็นฝีมือของเถ้าแก่ ออกไปแล้วค่อยสอบถาม ผู้อาวุโสที่สามครุ่นคิดก่อนจะกล่าวคำออก เรื่องราวล้วนเป็นเช่นนี้ ไม่ว่าใครที่เข้าสู่มิติขายอาวุธจะพบเจอกับคำถามเดียวกัน ถัดจากนั้นความสนใจของกลุ่มคนจึงย้ายไปยังม่านแสงที่อยู่ไม่ไกล บรรดาศิษย์หุบเขาโอสถที่เข้ามาก่อนหน้าเปิดทางให้ สุดท้ายจึงมีแต่ผู้อาวุโสที่สี่ที่คิดซื้อ อาวุธวิญญาณนี้นามว่าหม้อผสานผลึก เป็นอาวุธวิญญาณระดับศักดิ์สิทธิ์ที่มิติขายอาวุธถือเป็นระดับสูงสุดที่มีแล้ว เพราะตอนนี้มีขายเพียงอาวุธวิญญาณระดับแรกเริ่ม ลึกล้ำ โลกา สวรรค์ และศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความที่เป็นถึงอุปกรณ์ระดับศักดิ์สิทธิ์ หม้อสามขาใบนี้จึงราคาแพงมากล้ำ ห้าแสนผลึกวิญญาณ แม้เป็นขอบเขตราชัน จำนวนเท่านี้ก็ไม่ใช่เล็กน้อย ยังไม่กล่าวถึงว่าผู้อาวุโสที่สี่ชอบซื้อหม้อปรุงยาใหม่อยู่บ่อยครั้ง ผู้อาวุโสที่สี่ค่อนข้างชื่นชอบหม้อสนามผลึก ทว่าสีหน้ายังมีความลังเล คิดจะซื้อจริงหรือ ผู้อาวุโสใหญ่เอ่ยถาม ผู้อาวุโสที่สี่พยักหน้ารับ ในบรรดาหม้อปรุงยามากมาย ข้ารู้สึกว่านี่เหมาะสมกับข้าที่สุดแล้ว แต่ราคาออกจะไม่เหมาะ ผู้อาวุโสที่หนึ่งเผยยิ้มออก สีหน้าของผู้อาวุโสที่สี่เผยความลำบากใจเพราะคำกล่าวนี้ไม่ผิด กระนั้นเขาไม่คิดอยากปล่อยให้หลุดมือ ไม่ต้องโต้เถียงแล้ว ข้าซื้อหม้อปรุงยานี้ให้ในนามหุบเขาโอสถก็แล้วกัน เหยาฮุยเฉินเผยคำออกอย่างยิ่งใหญ่ แม้ต้องจ่ายครึ่งล้านผลึกวิญญาณก็ไม่แม้จะกระพริบตา นี่จึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่ห้าร้อยสิบสอง แผนการผ่อนชำระของผู้อาวุโสที่สี่ ไม่ได้ เจ้าสำนัก นี่มันแพงเกินไป ผู้อาวุโสที่สี่เร่งร้อนปฏิเสธ ห้าแสนผลึกวิญญาณไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย อีกทั้งนี้ยังไม่ใช่สร้างความดีความชอบใดจนถึงได้รับรางวัล ไม่มีเหตุผลที่เขาต้องได้รับหม้อปรุงยามูลค่ากว่าครึ่งล้าน หากรับมาจะกลายเป็นเขารู้สึกไม่ดีต่อตนเอง เมื่อครู่ข้าเพิ่งเห็นโพสต์ในโทรศัพท์วิเศษ กล่าวว่าเมื่อใดซื้ออาวุธวิญญาณ มันสามารถแบ่งชำระได้ ศิษย์ของหุบเขาโอสถกล่าวคำขึ้น แบ่งชำระ ผู้อาวุโสทั้งเจ็ดมองหน้ากันเอง นามเช่นนี้ไม่คุ้นเคย กล่าวให้ถูกคือไม่เคยได้ยิน รับชมโพสต์นี้ขอรับ ศิษย์หุบเขาโอสถนำเอาโทรศัพท์พิเศษออกมาให้รับชม เป็นโพสต์ของผู้ลิเกอร์ พร้อมภาพถือดาบสีชาติไว้ในมือ โพสต์นี้มีเนื้อหาบอกกล่าวและชื่นชมแผนการแบ่งชำระของร้านต้นตำรับ แน่นอนว่าไม่มีการกล่าวถึงได้รับของแถมเป็นใบของต้นไม้โลกแต่อย่างใด ดวงตาของผู้อาวุโสนี้จึงเผยประกายขึ้นมา งั้นก็ตัดสินใจได้แล้ว ข้าเลือกแบ่งชำระ ผู้อาวุโสที่สี่กล่าวคำอย่างหนักแน่น เหยาฮุยเฉินหันมองผู้อาวุโสอีกห้าคนที่เหลือ เขาพยักหน้ารับ ในเมื่อยืนกราน เช่นนั้นก็แบ่งชำระไป เถ้าแก่ข้าต้องขอแบ่งชำระ เสียงดังขึ้นในโสตประสาทของลั่วฉวน เป็นผลให้เขาต้องลืมตา พบเห็นเป็นคนเฒ่าชราทั้งเจ็ดมายืนต่อหน้า เหล่านั้นจึงจับจ้องเขาด้วยดวงตาเป็นประกาย เขาอดไม่ได้ที่จะเกิดความประหลาดใจ แต่พอนึกถึงคำที่ได้ยินเมื่อครู่ เขาจึงทราบว่าเป็นเรื่องใด ทราบเรื่องกฎของแผนการผ่อนชำระหรือไม่ ลั่วฉวนเอ่ยถาม ทราบแล้ว ผู้อาวุโสที่สี่พยักหน้ารับ ข้าย่อมกระทำตามเนื้อหาสัญญาการผ่อนชำระ สินค้าอะไรและต้องการผ่อนชำระเท่าไหร่ หม้อผสานผลึกแบ่งชำระสิบงวด ห้าแสนผลึกวิญญาณ แบ่งจ่ายชำระสิบงวด ดอกเบี้ยร้อยละห้า ยืนยันหรือไม่ ในเมื่อเป็นการผ่อนชำระดังนั้นย่อมต้องมีดอกเบี้ยของผู้ริเกอร์และเว่ยฉิงจู เพราะเป็นลูกค้าขาประจำลั่วฉวนจึงงดดอกเบี้ยให้ ด้วยฐานะเถ้าแก่เขามีสิทธิ์สำหรับคนของหุบเขาโอสถไม่มีเหตุใดต้องงดเว้นดอกเบี้ยแต่อย่างใด ร้อยละห้าจึงเป็นมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ผลึกวิญญาณ กฎเหล่านี้ผู้อาวุโสที่สี่ทราบก่อนจะมาแจ้งแล้ว สัญญาการแบ่งชำระของร้านต้นตำรับครบกำหนดชำระทุก สามสิบ วัน เมื่อทราบเนื้อหาสัญญากันทั้งสองฝ่าย สัญญาการแบ่งชำระจึงมีผลโดยสมบูรณ์ และสามารถรับสินค้าไปใช้งาน หากลูกค้าเสียชีวิต อย่างนั้นสินค้าที่อยู่ในแผนการผ่อนชำระ จะเป็นระบบยึดกลับคืนมาหมุนเวียน กล่าวได้ว่าสะดวกสบาย และไม่ต้องกลัวการเกิดหนี้เสียแต่อย่างใด ตกลงรับ ผู้อาวุโสที่สี่พยักหน้า ลั่วฉวนจึงโบกมือเผยกระดาษว่างเปล่าปรากฏในอากาศ กระดาษนั้นลงรายละเอียดข้อมูลเอาไว้ด้วยพลังวิญญาณ ผู้อาวุโสทั้งเจ็ดพิจารณาอย่างใกล้ชิด อย่างเกรงว่าจะพลาดรายละเอียดใดไป เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เถ้าแก่เผยความเมตตาในการซื้อขาย ใส่พลังวิญญาณลงไปในกระดาษก็เสร็จแล้ว ใส่พลังวิญญาณลงไปในกระดาษก็เสร็จแล้ว ลั่วฉวนบอกกล่าว ใส่พลังวิญญาณ ผู้อาวุโสที่สี่ลังเล เขาคือผู้ฝึกตนขอบเขตทดสอบเต๋าระดับสูงสุด อย่าได้กล่าวถึงพลังวิญญาณ แม้เพียงพลังเล็กน้อยก็มากพอสถานสะเทือน กระดาษนี้จะไม่ขาดเอาหรือ กระนั้นพอคิดว่ากระดาษสัญญานี้เป็นเถ้าแก่สร้างขึ้น เขาจึงวางใจ ออร่าปรากฏที่มือของผู้อาวุโสที่สี่ก่อนจะประทับลงบนกระดาษสัญญา ความรู้สึกที่ได้รับรู้ราวกับว่าน้ำหยดลงทะเลสาบมันไม่สะเทือนแต่อย่างใด กระดาษขาวดูดกลืนพลังวิญญาณเข้าไปอย่างหมดจด ในทางกลับผู้อาวุโสที่สี่รับรู้ชัดเจนถึงความเชื่อมโยงที่มีกับกระดาษตรงหน้า สัญญาผ่อนชำระสมบูรณ์แล้วไปรับอาวุธวิญญาณที่มิติขายอาวุธได้เลย สัญญาผ่อนชำระกลับกลายเป็นประกายแสงหายเข้าไปในมือลั่วฉวน เรียบร้อยแล้ว ผู้อาวุโสที่สี่ยังแทบไม่อาจนึกเชื่อถึงกับมีวิธีการทำสัญญาที่ง่ายดายเพียงนี้ ตอนที่ห้าร้อยสิบสามปัญหาที่คุ้นเคย ไม่คิดว่าเป็นเรื่องง่ายหรือที่จะให้กฎแห่งโลกดำเนินการตามเนื้อหาที่เรากำหนด ลั่วฉวนเอ่ยอย่างราบเรียบ เออ ผู้อาวุโสที่สี่เผยยิ้มเก้กังไม่กล้าปฏิเสธคำหลังจากเรื่องของผู้อาวุโสที่สี่คลี่คลายคนทั้งเจ็ดยังไม่ไปที่ใดลั่วฉวนเผยความสงสัย มีอะไรหรือเถ้าแก่พวกเราเกิดสงสัยขึ้นมาว่าหลุมใหญ่ในมิติขายอาวุธแห่งนั้นคืออะไรกันหรือ ผู้อาวุโสที่สามเอ่ยคำถามขึ้นกระทั่งข้ายังรู้สึกถึงอันตรายจากหลุมใหญ่นั้นเถ้าแก่ทิ้งไว้อย่างนั้นมีความหมายอันใดหรือไม่ เหยาฮุยเฉินเอ่ยคำลั่วฉวนนิ่งงันไปคำถามนี้อีกแล้วเหตุใดทุกคนต้องถามคำถามนี้กันเพียงร่องรอยการทดสอบอาวุธ ลั่วฉวนตอบกลับไปหลายคนไม่อาจพบเห็นอารมณ์ของลั่วฉวนที่แปรเปลี่ยนดังนั้นจึงเอ่ยถามคำถามราวกับเด็กช่างสงสัย อาวุธใดกันครอบครองอำนาจเพียงนั้น เหยาฮุยเฉินเผยความประหลาดใจอาวุธที่สร้างแผลกับมิติขายอาวุธได้เพียงนั้นสมควรเหลือเชื่อเกินจะกล่าวและหลุมยักษ์นั้นคล้ายอยู่มานานแล้วด้วยแค่คิดก็ทำพวกเขาหวาดกลัวแล้วผู้คนของทวีปเทียนหลันย่อมไม่ทราบสิ่งที่เรียกว่าพลังงานปรโลกลั่วฉวนส่ายศีรษะกล่าวไปก็ยากเข้าใจ คนทั้งเจ็ดต่างมองหน้ากันเองพร้อมเผยความตื่นตะลึงในดวงตา ยากเข้าใจอาวุธนั้นชวนสะพรึงเพียงนั้นผู้อาวุโสที่สามกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเถ้าแก่อาวุธเช่นนั้นมีขายในมิติขายอาวุธด้วยหรือไม่ หลายคนต่างตั้งหูรอรับฟัง ไม่มีลั่วฉวนตอบรับพวกเขาค่อยโล่งใจขณะโล่งใจพวกเขาก็รู้สึกว่าน่าเสียดาย อย่างนั้นเถ้าแก่ภายหน้าจะนำมาขายหรือไม่เหยาฮุยเฉินเอ่ยถามลั่วฉวนคิดไปครู่ก่อนจะตอบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ลั่วฉวนทราบดีว่าอาวุธเหล่านั้นจะทำให้โลกนี้พลิกโฉมหน้าหากปรากฏในทวีปเทียนหลันมันย่อมต้องเกิดเป็นคลื่นลมครั้งใหญ่ด้วยเหตุนี้ในช่วงระยะเวลาอันสั้นด้วยเหตุนี้ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ลั่วฉวนไม่คิดว่าสมควรจะเปิดขายอาวุธเหล่านั้นบรรดาลูกค้าสมควรดื่มด่ำเพียงแต่ในหอคอยแห่งการทดสอบก็พอแล้วรับชมคนทั้งเจ็ดกลับเข้าร้านไปแล้วลั่วฉวนจึงครุ่นคิด ลูกค้าใหม่ทุกคนล้วนมีคำถามคงน่าเบื่อหากต้องตอบทุกคนคงจะดีกว่าหากมีหนทางให้ลูกค้าใหม่ทราบเรื่องราวของร้านต้นตำรับแต่แรกลั่วฉวนเผยประกายในดวงตาขึ้นในยามนี้เขามองโทรศัพท์วิเศษในมือโทรศัพท์วิเศษ ดวงตาลั่วฉวนเผยประกาย เขาคิดทางออกได้แล้ว กระดานสนทนาไม่ใช่เป็นสถานที่เหมาะสมหรือยังไง เขาจึงเปิดโทรศัพท์วิเศษขึ้นมา เขาจึงเปิดโทรศัพท์วิเศษขึ้นมา ถัดจากนั้นกดเข้ากระดานสนทนา ลั่วฉวนเริ่มมองหาระบบการใช้งาน ไม่กี่นาทีให้หลังมุมปากของเขาจึงยกขึ้น กระดานสนทนาเป็นสถานที่อันเหมาะสมจะเผยแผ่ข่าวสาร เพราะผู้ใช้งานทุกคนต่างสามารถพูดคุยกันและพบเห็นกันได้ ปัญหาหลายอย่างสามารถคลี่คลายได้ด้วยการปักหมุด ข้อแนะนำการใช้งานของร้านต้นตำรับเอาไว้ ด้วยฐานะเถ้าแก่ ลั่วฉวนสามารถทำได้ หลังครุ่นคิด เขาจึงแต่งตั้งเหยาซือหยานเป็นผู้ดูแล เขาไม่คิดลงมือเองแต่อย่างใด เหยาซือหยานถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ทว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาเปิดร้าน ไว้ค่อยพูดกล่าวกันอีกครั้ง หลังร้านปิดช่วงเย็น ลั่วฉวนคิดเช่นนี้ เมื่ออู่เทียนมาถึง เขาก็ยังสวมใส่ชุดดำมาเยือนร้านเหมือนดังเคย ทว่าวันนี้เขาเกิดชะงักไปเล็กน้อย เพราะภาพฉากภายในร้านมีชีวิตชีวายิ่งกว่าครั้งใด ที่นั่งเล่นเกมหนึ่งร้อยที่แทบจะเต็มแน่น นี่ถือเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ทว่าก็เท่านั้น อู่เทียนเร่งรีบถอนสายตากลับคืน ถัดจากนั้นจึงมองมาหาชั้นวางสินค้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ตอนที่ห้าร้อยสิบสี่ ส่วนแบ่งที่ผิดพลาด สินค้าใหม่ อู่เทียนเผยความสนใจ เขาก้าวเดินเข้าหาชั้นวาง นับตั้งแต่เข้าร้านจนถึงตอนนี้ เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่อย่างใด เพราะนิสัยของเขาก็เป็นเช่นนี้ ภายในร้านก็ไม่ใช่ลูกค้าทุกคนจะเล่นเกมโดยตลอด บางคนก็เพียงมาซื้อสินค้า บางคนก็มารับชมผู้อื่นเล่นเกม เหล่านี้จึงเกิดความสนุกสนานขึ้นมาคนของสถาบันวิญญาณเมฆาค่อนข้างประหลาดใจยามออกมา แล้วพบเห็นเหล่าศิษย์หุบเขาโอสถที่ไม่คุ้นเคย แน่นอนว่าพวกเขาเกิดความตื่นเต้นยินดี เพราะที่ร้านต้นตำรับในที่สุดก็มีกองกำลังอื่นมาเยือนเสียที แน่นอนว่าเมื่อพบเห็นอู่เทียนเสียงพวกเขาก็ชะงักงัน คล้ายว่าตัวตนอีกฝ่ายทรงอิทธิพลแก่พวกเขาอย่างมหาศาล นั่นใครกัน ออร่าชวนสะพรึงนัก ศิษย์หุบเขาโอสถเอ่ยถามเสียงเบา ภูเขาจักรวาลโพธิสัตว์อู่เทียนน่ะ ศิษย์จากสถาบันวิญญาณเมฆากล่าวตอบ บรรดาศิษย์หุบเขาโอสถงุนงงไปครู่ ถัดจากนั้นจึงเผยความตื่นตะลึงในดวงตา เหมือนว่าพวกเขาจะคิดออกกันแล้ว โพธิสัตว์อู่เทียนเหรอ ไม่ได้ล้อกันเล่นใช่ไหม ข้าจะโกหกไปทำอะไร ไปรับชมโพสต์ก่อนหน้านี้เอา ฮะ โพโอ เออ อ๋อ หมายถึงกระดานสนทนาสินะ เออมีเรื่องของโพธิสัตว์อู่เทียนมาเยือนร้านต้นตำรับเป็นเช่นนี้ ฮะ น่าสนใจนะ โพธิสัตว์อู่เทียนไปหยุดยืนอยู่หน้าชั้นวางของสไปซ์ก่อนจะเริ่มสำรวจคำอธิบาย หลังได้อ่านเขาจึงมองโคล่าที่อยู่เคียงข้างก่อนจะเผยสีหน้าครุ่นคิด ถัดจากนั้นจึงซื้อสไปซ์โคล่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและแท่งเครื่องเทศ และจึงไปจ่ายผลึกวิญญาณ หลังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและทานเรียบร้อย เขาจึงไปหาที่นั่งเล่นเกม เหล่านี้กระทำอย่างคุ้นเคย เขาก็เหมือนดังเถ้าแก่ถูกจ้องมองก็ไม่เกิดติดขัดแต่อย่างใด อู่เทียนไม่คิดสนใจ เพียงทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสร็จแล้วก็ไปเล่นเกม ผู้อื่นที่รับชมค่อยถอนหายใจ ทวีปเทียนหลันกว้างใหญ่ไพศาล โดยคร่าวแล้วแบ่งออกเป็นห้าภูมิภาค ศูนย์กลาง เหนือ ใต้ ตะวันออก ตะวันตก ในบรรดาเหล่านี้ศูนย์กลางจึงเป็นดินแดนอันยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ครอบครอง จักรวรรดิเทียนชิงก็ตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางค่อนข้างไปทางใต้ สภาพแวดล้อมของแดนเหนือและแดนใต้ค่อนข้างโหดร้าย แน่นอนว่าก็แค่โหดร้าย เรื่องราวของโบราณสถานที่กล่าวขานถึงร้านต้นตำรับได้แพร่กระจายออกทั่วทิศหลังผ่านไปนานกองกำลังใหญ่ทั้งหลายจึงส่งคนมาเยือน การมาถึงของหุบเขาโอสถเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เชื่อว่าอีกไม่กี่วันถัดจากนี้ นครจิ้วเหยาก็จะกลายเป็นศูนย์กลางพายุ ร้านต้นตำรับจะกลายเป็นที่จับตาของกองกำลังทั้งหลาย เวลาผ่านพ้นไปเร็วเสมอ หนึ่งวันทำการไม่ช้าก็จบลง ลั่วฉวนรับชมข้อความตนเองพลางนึกยินดี เพราะลูกค้าใหม่ของหุบเขาโอสถเหล่านี้เป็นผลให้กิจการรายวันของร้านทะลุเป้า เพียงวันนี้ส่วนแบ่งที่ลั่วฉวนเป็นเจ้าของร้านสองดาวจึงได้มาเกือบจะห้าหมื่นผลึกวิญญาณ ความดีความชอบที่ใหญ่ที่สุดย่อมเป็นมิติขายอาวุธ ผู้อาวุโสที่สี่ลงนามสัญญาผ่อนชำระ ดังนั้นจึงจ่ายงวดแรกมาเพียงห้าหมื่นผลึกวิญญาณ หลังคิดอ่านคำนวณ ลั่วฉวนจึงขมวดคิ้ว จำนวนส่วนแบ่งที่ได้รับคล้ายผิดไป แม้ว่าจะเพียงไม่กี่ร้อยผลึกวิญญาณก็ตาม แต่ในมุมมองของลั่วฉวน แม้ผลึกวิญญาณเดียวก็ไม่อาจมองข้าม ทุกก้อนคือสิ่งมีค่า ระบบเหตุใดจำนวนคล้ายผิดไป เจ้าของร้านสองดาวได้รับส่วนแบ่งสองในสิบ ระบบไม่มีการคิดคำนวณผิดพลาดแต่อย่างใด ระบบตอบรับ เป็นไปไม่ได้ ลั่วฉวนเผยสีหน้าเคร่งเครียด หากเทียบกับยอดขาย ส่วนแบ่งที่ได้รับมันน้อยลงไปหลายร้อยผลึกวิญญาณ ตอนที่ห้าร้อยสิบห้า แนะนำร้าน หลังเงียบงานไปครู่หนึ่ง ระบบจึงตอบกลับ ทำการคำนวณใหม่เรียบร้อย จำนวนทั้งหมดถูกต้อง ลั่วฉวนไม่กล่าวอะไรตอบ เขากำลังครุ่นคิด ไม่ช้าเขาจึงเผยแสงในดวงตาราวรู้เห็น เขาคิดออกเรื่องหนึ่ง ดอกเบี้ยของสัญญาผ่อนชำระไม่มีการแบ่งงั้นหรือ ลั่วฉวนกล่าวถาม ถูกต้อง ดอกเบี้ยนั้นไม่มีส่วนแบ่งให้เจ้าของร้าน ระบบตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ระบบคิดว่าทำเช่นนี้ผิดไปบ้างแล้วกระมัง ลั่วฉวนเผยท่าทีจริงจัง เขาต้องต่อรองกับระบบให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ข้าคือเจ้าของร้านนี้ใช่หรือไม่ ถูกต้อง เจ้าของร้านสองดาวต้องได้ส่วนแบ่งสองในสิบใช่ไหม ถูกต้อง สินค้าที่ขายผ่านสัญญาแบ่งชำระก็คือเป็นสินค้าของร้านต้นตำรับใช่ไหม ถูกต้อง งั้นเหตุใดดอกเบี้ยจึงไม่มีการแบ่ง ระบบเงียบงัน ระบบไม่ตอบสนองทว่าเลือกเงียบตอบรับลั่วฉวนจึงเรียกอีกครั้ง ระบบก็ยังไม่ตอบสนอง ทำให้เขาต้องปล่อยวางไปก่อน ลั่วฉวนจึงไปชมอาทิตย์ตกดิน แสงตะวันสีแดงที่สาดส่องมายังร้าน ดื่มด่ำพักหนึ่ง เขาจึงค่อยลุกขึ้น และเดินกลับเข้าร้าน เหยาซือหยานเตรียมมื้อเย็นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเวลามื้อเย็นด้วยสไปซ์และโคลา ลั่วฉวนจึงรู้สึกว่าอาหารอร่อยมากขึ้น กล่าวไปแล้วหลังมื้อเย็นมีเรื่องให้ต้องทำเล็กน้อย ลั่วฉวนกล่าวบอก ทราบแล้ว เหยาซือหยานตอบรับเหมือนดังเคย เหยาซือหยานอย่างไรก็ไม่อาจปฏิเสธคำของลั่วฉวนได้อยู่แล้ว นี่เป็นการบ่งบอกว่าลั่วฉวนมีอิทธิพลในใจของนางเพียงใด หลังมื้อเย็น เหยาซือหยานเก็บกวาดสำรับอาหารก่อนจะมาพบลั่วฉวน เถ้าแก่มีเรื่องอะไรหรือ เหยาซือหยานเผยดวงตาสุกสว่างกล่าวถาม คิดหรือไม่ว่าลูกค้าใหม่ทุกคนมักจะมีคำถามมากมายในครั้งแรกที่มาเยือนร้าน ลั่วฉวนเอ่ยถาม เหยาซือหยานคิดตาม เอ่อ คล้ายจะเป็นดั่งที่ว่า นางพยักหน้าตอบรับ เพราะแบบนั้นข้าจึงคิดว่าพวกเราควรจะหาทางแก้ไขให้ลูกค้าทุกคนเข้าใจเรื่องราวของร้านได้ดียิ่งขึ้น ลั่วฉวนกล่าวบอกก่อนจะมองตาเหยาซือหยาน เถ้าแก่คิดจะเพิ่มกระดานอีกหนึ่งงั้นหรือ เหยาซือหยานเอ่ยถามออกมาอย่างประหลาดใจ ลั่วฉวนเงียบตอบ ไม่ใช่กระดานแล้ว ลั่วฉวนส่ายศีรษะ แต่เป็นกระดานสนทนาของโทรศัพท์พิเศษ เป็นการปักหมุดโพสต์ไว้ด้านบน ด้านบน เหยาซือหยานเผยความสงสัย ลั่วฉวนจึงอธิบาย โพสต์นี้จะอยู่ด้านบนโดยเสมอ เข้ากระดานสนทนาครั้งแรกต้องได้เห็นมันก่อน เป็นวิธีการที่ดี เหยาซือหยานพยักหน้ารับ แต่ข้าคิดว่ามันจะดีกว่าหากเพิ่มกระดานบนผนัง เหตุใดนางชอบกระดานบนผนังเพียงนั้นกัน ข้าจะโพสต์เอาไว้ และเขียนกระดานให้ลูกค้าใหม่ทุกคนเข้ากระดานสนทนาไปอ่านด้วยตัวเอง ลั่วฉวนกล่าวบอก เถ้าแก่ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเอง เหยาซือหยานรับคำอย่างจริงจัง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่เถ้าแก่มอบหมายงานให้นางต้องทำให้สมบูรณ์ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ นอกจากนี้แล้วข้าได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้ดูแลกระดานสนทนา มีสิทธิ์ในการปักหมุดโพสต์เอาไว้ที่ด้านบนได้ สิทธิ์ผู้ดูแล มันคืออะไรกัน เป็นคนจัดการงานและดูแลผู้ใช้งานอื่น วิเศษแล้ว ลั่วฉวนกล่าวคำจบจึงไปเล่นหอคอยแห่งการทดสอบ เหยาซือหยานกำลังคิดเนื้อหาโพสต์หลังต่อสู้กับหญ้าดาบเก้าใบที่ชั้นห้าอยู่พักหนึ่ง เขาจึงเกิดเบื่อขึ้นมา พอผ่านมานานเข้า มันก็ทำให้เขาเกิดเบื่อ โลกนี้ต้องการสิ่งใหม่ที่ควรค่าแก่การท้าทาย